สวัสดีครับ อาจจะมีคนพูดถึงคำว่าตัว Quartile นะฮะหรือตัว Q นะของแต่ละวารสารนะว่าเวลาที่เราพูดกันนะว่าการตีพิมพ์ต่อไปนี้คุณตีพิมพ์อยู่ในวารสาร Q อะไรคำว่า Q หมายถึง Journal Quartile Score นะของแต่ละวารสารแล้วก็ในแต่ละสาขาวิชาหรือ subject categories นะครับซึ่งเป็นการจัดอันดับคุณภาพของวารสาร คือถ้าเรามองว่าคำว่า Quartile ก็คือแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะครับ ถ้า คิว หนึ่ง ก็คือเป็นวารสารที่มีคุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็เป็นคุณภาพที่ดีสุดๆเลยนะในกลุ่มของตัวการตีพิมพ์นั้นๆ สมมุตินะผมกำหนดว่าเป็นวารสารทางด้าน education หรือการศึกษานะ สมมุติถ้ามีอยู่ร้อยวารสาร คิว หนึ่ง ก็คือวารสารที่อยู่อันดับที่หนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ ก็คือคุณภาพดีสุดนะครับ คิว สอง ก็คืออยู่อันดับที่ยี่สิบหกถึงห้าสิบนะครับ ก็เป็นวารสารที่มีคุณภาพรองลงมานะครับ คุณภาพที่ถัดไปก็คือ คิว สาม นะครับ ก็คือตีพิมพ์แต่อยู่อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบห้า แล้วก็ คิว สี่ คืออันดับสุดท้ายคืออันดับที่ เจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเราแบ่งในสาขาวิชานั้น สมมุตินะถ้าดีที่สุดนะในร้อยวารสารนั้นนะครับ ฉะนั้นการตีพิมพ์ต่อไปนี้ถ้าเราพูดถึงคำว่าตัว Q หรือคำว่าตัว Quartile เราก็จะเห็นว่าเป็นการจัดกลุ่มของตัววารสาร ฉะนั้น คิว หนึ่ง ย่อมดีกว่า คิว สอง สอง ดีกว่า สาม สาม และดีดีกว่า คิว สี่ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมมองผม ผมมองว่าการจัด Quartile ก็คือสูตรที่คำนวณโดยการใช้จำนวน citation หารด้วยจำนวน document หรือจำนวน paper ที่ตีพิมพ์ ฉะนั้นวารสารไหนที่ต้องการขึ้น คิว หนึ่ง ก็คือตีพิมพ์จำนวนน้อยๆ แต่ไปปั๊มตัว citation ให้เยอะๆ ก็สามารถขึ้นไปอยู่ คิว หนึ่ง ได้หรือ คิว สอง ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในโลกของการตีพิมพ์ ผมก็ยังเชื่อว่าวารสารที่วงการยอมรับสาขายอมรับ ก็น่าจะมีผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะพามาดูอีกเครื่องมือหนึ่งซึ่งอยู่ใน Google Scholar นะก็สามารถแนะนำได้ว่าเราตีพิมพ์หรือเลือกวารสารที่อยู่ในสาขาวิชานั้นๆนะครับ อยู่ใน Q อะไรหรืออยู่ใน Quartile อะไรนะครับ ผมจะลองพาไปที่ตัว Google Scholar นะครับ ซึ่ง Google Scholar เวลาที่เราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ สมมุติผมเติมคำว่า Machine Learning แล้วกันนะครับ ลองเติมคำคำนี้ที่เราสืบค้นเข้าไปนะครับ จะมีเครื่องมือหนึ่งนะ ซึ่งปัจจุบันก็ช่วยทำให้ Google Scholar สามารถอ่านงานได้เร็ว แล้วก็สะดวกขึ้น ตัวนี้ผมว่าตัว X Citation นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการอ่านนะ ผมยกตัวอย่างเช่น ในบทความที่หนึ่งนะชื่อว่า Machine Learning Algorithms a Review นะ อันนี้ N ทับ A คือไม่สามารถระบุได้ เช่นบางวารสารอาจจะยังไม่อยู่ในตัว SciMago ในการจัดอันดับนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูมีคำว่า sort by นะ ตัวนี้ add on จะบอกตัวคำว่า cite นี่คือจะบอกรายละเอียดของการ citation นะครับ ซึ่ง citation มากที่สุดนะครับ เรียงจากตัวมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด เราสังเกตจากตัวนี้เห็นไหมครับ cited by เก้าห้าเจ็ดเก้า อันนี้ สามส สองสี่หก อ่าสองหกศูนย์สอง นี่คือมันจะเรียงตาม keyword และเรียงตาม citation ส่วน SJR นี่มันจะเรียงตามตัว คิว หนึ่ง นะ คิว หนึ่ง ไล่ไปเรื่อยถึง คิว สอง ในวารสารที่เราตรวจพบนะครับ สมมุติผมจะใช้ประกอบคู่กับตัวฐานข้อมูลของ Google Scholar ในการตรวจสอบ สมมุติผมลองเลือกคำว่า Machine Learning ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วผมลองกดคำว่า X citation ใหม่ ซึ่งจะมีตัวฟังก์ชันตัวนี้ให้เราเลือกใช้คือคำว่า cite อ่าตรงนี้นะครับก็คือเลือกตามจำนวน paper ที่ถูก citation มากที่สุด แต่ถ้าใครสนใจตัว Quartile นะ ซึ่งถ้าคิดว่า คิว หนึ่ง ดีกว่าสอง สอง ดีกว่าสาม นะครับ เราสามารถกดตรงคำว่า SJR ได้นะครับอ่าผมให้ดู paper ที่ หนึ่ง ก่อนแล้วกัน ชื่อว่า Machine Learning for Microbiologists นะครับ อันนี้พอเราคลิกมาเสร็จปุ๊บจะเห็นนะฮะ SJR ก็คือมาจาก อ่า SCImago Journal Ranking นะอยู่ที่ คิว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวรายละเอียดชื่อว่า Nature Review Microbiology นี่เป็นชื่อวารสารนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาถ้าเราคลิกต่อนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีคำว่า Cite เห็นไหมครับ แล้วก็มีตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ มีคำว่า preview abstract ถ้าเราคลิกว่า preview abstract นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดของตัวบทความนะที่มันโผล่ขึ้นมา เช่นคำว่า machine learning for microbiologists เนี่ยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เป็นตัวบทคัดย่อนะให้เราอ่าน นอกจากนี้นะครับ ก็ยังบอกด้วยว่าวารสารนี้เป็นของประเทศอะไรนะครับ เราดูจากเครื่องหมายหรือดูจากธงชาตินะ เห็นไหมฮะนี้มาจากอังกฤษนะครับ เป็น United Kingdom เราลองมาดูต่อนะ ลองมาดูที่บทความที่ สอง Foundations and Trends in Multimodal Machine Learning นะครับ Principle Challenges and Open Question นะ เราจะเห็นว่าเป็น Quartile นะ ก็เป็น คิว หนึ่ง นะครับ ก็คือตีพิมพ์ในวารสารชื่อว่า เอ ซี เอ็ม Computing Surveys นะครับ แล้วนอกจากนี้วารสารนี้นะครับ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าใครสนใจก็คลิกเข้าไปอ่านนะครับ หรือถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลที่อ่านแบบอย่างรวดเร็วแบบคร่าวๆ ก็กดตรงนี้ครับ จะบอก abstract นะครับ หรือรายละเอียดแบบย่อ ให้เราสามารถอ่านทำความเข้าใจได้ เช่นตัวฟังก์ชันตัวนี้ครับ เวลาที่เราใช้งานบางทีมันอาจจะช้าอยู่นิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องเรียกโปรแกรมขึ้นมา แต่มันก็ทำให้เราสะดวกสบายนะในการอ่านที่เป็นตัวบทคัดย่อเพื่อทำความเข้าใจในภาพรวมของงานนะ เพราะถ้าบางทีเราไม่เข้าใจภาพรวมของงาน เราก็จะเสียเวลานะในการเข้าไปอ่านทีละรายการรายการนะครับ และนอกนี้นะครับก็ยังสามารถคลิก cite แล้วก็ไปเลือกตัวรายการอ้างอิงพวกนี้ซึ่งมีอยู่ ห้า ระบบนะเราก็สามารถไปทำตัวระบบ citation ซึ่งใครจะเลือกใช้ EndNote Mendeley หรือ Zotero ก็แล้วแต่นะ หรือใครจะชอบทำแบบ manual คือจับไปวางทีนึงใน Word Document แล้วค่อยไปจัดเรียงแล้วไปตรวจสอบนะ ที่สำคัญคือ Citation พวกนี้ต้องไปตรวจสอบว่ามีความครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องจริงไหมนะครับ ที่สำคัญคือต้องไปตรวจสอบกับเอกสารฉบับจริงนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมให้เครื่องมือนี้คือมันเป็นตัว X Citation ที่ในตัว Google Scholar นะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากทำให้เราสะดวกสบายนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูต่อว่าวิธีการใช้งานตัวนี้ทำอย่างไรและเพิ่มเข้าไปยังไง ในตัวฟังก์ชันของเจ้า Google Scholar นะครับ โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับวิธีการทำก็ไม่ได้ยากนะครับ ผมจะให้เราไปที่หน้าของตัว Google ซึ่งเป็นตัว Search Engine ธรรมดานะครับ แล้วก็วางข้อมูลใส่เข้าไปเลยนะครับ เช่นเราใส่คำว่า Excitation Google Scholar นะครับ แล้วเราก็เคาะ Enter เข้าไปครับ แล้วมันจะมีตัว extension ให้กับเรานะครับ เราก็ไปตรงนี้ครับ ไปของ Chrome นะครับ Web Store นะครับ ก็ไป Excitation Journal Ranking in Google Scholar นะครับ และเราคลิกเบาๆตรงคำว่า Add to Chrome นะครับ ฉะนั้นใครที่ใช้ตัว Safari หรือใครที่ใช้ตัว Microsoft Edge นะครับ ต้องกลับมาใช้ตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะ เพราะมันจะมีตัว Add-on ที่เพิ่มให้กับพวกเรานะครับ พอมาถึงนี้นะครับ เราคลิกคำว่า Add extension นะครับ เพื่อมันเป็นส่วนที่ขยายในตัวของ Google Chrome ฉะนั้นเวลาที่เราใช้ตัว Google Scholar เราก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้ตามปกตินะ ตอนนี้ใส่ add-on เข้าไปเรียบร้อย ที่ลองไปดูต่อนะครับ ผมจะลองคลิกเข้าไปที่ตัว Scholar นะครับ แล้วลองมาดูผลลัพธ์นะว่าผลเป็นยังไง สมมุติผมเปลี่ยนใหม่ ผมใส่ว่า genetic แล้วกันนะครับ แล้วเราก็เคาะ enter เข้าไป เรามาดูผลลัพธ์ครับ ตัว add-on ตัวนี้ก็จะทำงานแบบปกตินะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มาละตัว abstract มาเรียบร้อยนะครับ แล้วรอสักครู่นะ คือระบบเพิ่งลงตัว extension แล้ววิธีการคือระบบก็จะหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อกำลังประมวลผลว่าตัวบทความที่เราค้นคำว่า genetics เนี่ยทั้งหมด เจ็ด ล้านกว่ารายการ ตัวไหนที่เป็นตัว Quartile เห็นไหมตัว Quartile หนึ่งมาแล้วครับ Optochemical Genetics นะครับ ทีนี้ถ้าเรากดคำว่าตัว เอส เจ อาร์ มันก็จะเรียงตามตัว Quartile หนึ่ง หนึ่งไปสอง สองไปสามนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเลือกวารสารซึ่งตีพิมพ์ได้ตรงตามความต้องการ และสามารถอ่านรายละเอียดพวกนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถทำงานได้ปกตินะ เหมือนกับ Google Scholar ธรรมดา แต่สิ่งที่มันเพิ่มคือมันบอกตัว Quartile กับบอกประเทศที่ตีพิมพ์ เช่น ถ้าสมมติเราจะตีพิมพ์ในวารสาร ถ้าเป็นกลุ่มของ non-native speaker โอกาสก็อาจจะดีขึ้นนะ แต่ถ้าเป็น native speaker ก็สามารถตีพิมพ์ได้ เราต้องปรับภาษาให้ดีนะครับ แล้วก็ยังมีตัว abstract ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูตัว Google Scholar ธรรมดาก็ใช้เพียงแค่ สอง บรรทัดนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราอ่านคลิกอ่านตัว abstract ก็ให้เราทำงานง่ายขึ้นนะ ลดพลังงานในการจินตนาการน้อยลง ฉะนั้นก็ฝากท่านลองกลับไปใช้ดูนะว่าตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับที่เป็นตัว Excitation ของ Google Scholar จะช่วยทำให้เราทำงานแล้วก็ประหยัดเวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ ยังไงก็ตามก็ฝากไปตรวจสอบจากฐานข้อมูลของ SJR อีกรอบหนึ่งนะเพราะบางทีข้อมูลอาจจะไม่ตรง แต่ทำให้เราใช้กระบวนการคือสกรีนงานให้เร็วขึ้นแค่นั้นเองนะแล้วก็ประหยัดเวลาครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานทางวิชาการและก็ตีพิมพ์ได้ในวารสารที่มี quartile สูงๆตามความต้องการของท่านนะครับ สวัสดีครับ